เวลาที่คุณกอดใครบางคน จะมีการผสมผสานของพลังงานจาก หัวใจจักระของทั้งสองฝ่าย การยินยอมให้มีการแลกเปลี่ยนพลังงานเหล่านี้โดยเฉพาะกับคนที่คุณไม่รู้จักดีนั้นไม่ควรทำเสมอไป บ่อยครั้งที่นี่เป็นวิธีที่สิ่งมีชีวิต ที่คุณเรียกว่าผู้อาศัย จากภพภูมิที่ต่ำกว่า สามารถแพร่กระจายได้ สิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยมากเพื่อนๆเราเห็นคนจำนวนมาก ตกทุกข์ได้ยากหลังจากการรวมกลุ่ม เมื่อพวกเขาปล่อยให้หลายคนเข้าใกล้จักระหัวใจของพวกเขา และพลังงานที่ไม่พึงประสงค์สำหรับพวกเขา ได้กระโดดเข้าไปในสนามพลังงานของพวกเขา บ่อยครั้งมันเป็นสาเหตุ เริ่มต้นของการเจ็บป่วยทางจิตอย่างฉับพลัน ในบางคนที่ปกติอย่างสมบูรณ์มาก่อน เรียนรู้ที่จะปกป้องและคุ้มครองความสมบูรณ์ของพลังงานของคุณเอง นี่เป็นสิ่งสำคัญ ในการสร้างความเป็นอมตะของคุณ คุณทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบ ในการจัดการสนามพลังงานของคุณอย่างเต็มที่ คนเหล่านี้มักไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา และบ่อยครั้งพวกเขาใช้ชีวิตต่อไป โดยมีอาการทุกข์ใจและความอึดอัดที่เกิดขึ้นจากผู้อาศัยที่พวกเขารับมาเมื่อนานมาแล้ว ฉันบอกคุณว่า ทุกคนที่ต้องการก้าวเข้าสู่ความถี่มิติที่ห้า ไม่สามารถที่จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมแลกเปลี่ยนแบบนั้นได้อย่างง่ายดายอีกต่อไป เราไม่ชอบที่จะพูดเรื่องนี้ ในส่วนของตรงนี้แต่เรารู้สึกว่าจำเป็นที่คุณ จะต้องตระหนักเกี่ยวกับมิติของคุณเองเพื่อให้รู้ว่าพลังงานของคุณสูญเสียไปหรือถูกใช้อย่างไม่ถูกต้องได้อย่างไร ในมิติของเรา สถานการณ์แบบนั้นจะไม่เกิดขึ้น แต่เรายังเคารพพลังงานของเรา และพลังงานของผู้อื่นอย่างเต็มที่ นี่เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ความเป็นอมตะของเราคงอยู่ เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะมอบความรักทั้งหมดภายในตัวคุณให้กับตัวเอง จากแก่นสารพระเจ้าแห่งการเป็นอยู่ ให้รักตัวเอง จนความรักนั้นเอ่อล้นในหัวใจของคุณ คุณจะไม่ต้องการรักษาแนวทางปฏิบัติทางวัฒนธรรมเหล่านั้นอีกต่อไป สิ่งเหล่านี้เกิดจากความต้องการ และเรารู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นต้องแสดงออกในลักษณะนี้อีกต่อไป นี่เป็นทางเลือกของคุณ นี่ไม่ได้หมายความว่ามีบางสิ่งผิดพลาดอย่างมากกับแนวทางปฏิบัติเหล่านั้น แต่เราบอกได้ว่า ประเพณีนี้เป็นพฤติกรรมแบบมิติที่สาม ที่เคยตอบสนองคุณเป็นอย่างดีในอดีต แต่จะไม่เป็นเช่นนั้นในพลังงานใหม่ หากคุณต้องการก้าวเข้าสู่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น คุณต้องเริ่มฝึกฝนพฤติกรรมที่เป็นที่ยอมรับในมิติที่คุณพยายามจะก้าวเข้าไป สำหรับผู้ที่ต้องการอยู่ในระดับการสั่นสะเทือนแบบสามมิติ การเลือกที่จะทำสิ่งที่จะทำให้ตนเองติดอยู่กับมิตินี้ต่อไปนั้นเป็นทางเลือกของคุณเอง ไม่ว่าการแลกเปลี่ยนเหล่านั้นจะรักและมีเจตนาดีแค่ไหน แต่จะมีฝ่ายหนึ่งได้พลังงานและอีกฝ่ายหนึ่งเสียพลังงานไป นี่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เว้นเสียแต่ว่าคุณทั้งคู่มีระดับพลังงานทางจิตวิญญาณเท่ากัน คุณไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เสมอเมื่อพบใครใหม่ๆ หรือแม้แต่กับคนที่ คุณรู้จักใช่ไหม ถึงเวลาแล้วที่คุณจะยืนหยัดเพื่อตัวเอง และมอบคำสอนที่สำคัญนี้ ให้กับคนที่คุณพบ หากคุณรู้สึกว่าพวกเขาต้องการภูมิปัญญานี้ไว้เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝน ควบคุมตนเอง ทุกคนเป็นผู้ฝึกควบคุมตัวเองในระดับต่างๆ และหากคุณปรารถนาที่จะเข้าสู่การฝึกควบคุมตนเองอย่างเต็มที่ มันเป็นเรื่องจำเป็นที่คุณจะเริ่มปฏิบัติราวกับเป็นผู้เชี่ยวชาญในตอนนี้ หากคุณต้องการจะสำเร็จการศึกษาจากโลกนี้ คุณไม่สามารถกระทำตัวแบบเดิมในรูปแบบพลังงานแบบเก่าได้อีกต่อไป โดย เมลูฟิตเตอร์